สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน JSPRO นะคะ อยู่ภายแล้วแล้วค่ะก็อยู่กับรุ่นนี้เลยค่ะ All New Honda BR-V นะคะ วันนี้เข้ามาติดตั้งเป็นในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะ เดี๋ยวมีฟังก์ชันอะไรบ้างมาชมกันเลยค่ะ เริ่มโดยที่ฟังก์ชันแรกเลยนะคะ จะมีสวิตช์ค่ะ สามารถสั่งเปิดปิดได้เลย อยู่ตำแหน่งด้านหน้าคนขับนะคะนี่ เปิดไฟก็มีระบบไฟเดิมติดขึ้นมาแบบนี้ด้วย นะคะเปิดใช้งานให้ดูค่ะ ฝาท้ายก็เปิดขึ้นมาแบบนี้เลย ตำแหน่งสายไฟนะคะ เก็บเรียบร้อยสวยงามเลยค่ะ ติดตั้งโดยทีมช่างมืออาชีพของเราเลยได้งานเนียบๆเรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ ที่ด้านหลังค่ะจะมีตำแหน่งสวิตช์นะคะ สั่งปิดจากตรงนี้ได้เลย เรายังมีในส่วนของตัว safety ที่เป็นระบบกันหนีบอีกด้วยนี่ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนนะคะ ฝาท้ายก็เด้งกลับขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะอาจจะถาลองปิดให้ดูอีกครั้งค่ะ เราจะใช้เป็นตัวระบบกรดูดนะคะ ฝาท้ายก็ลงมานิ่มๆแบบนี้เลยนะคะ ส่วนเปิดเดิมค่ะที่ด้านหลังนะคะ แค่กดและปล่อยมือแบบนี้ได้เลย ไม่ต้องออกแรงยกหรือว่าดันขึ้นให้หนักมือแล้วนะคะ ฟังก์ชันต่อไปค่ะเป็นในส่วนของตัวรีโมทนะคะ เราใช้งานจากรีโมทเดิมของลูกค้าเลย อันนี้ไม่มีการดัดต่อหรือว่าดัดแปลงใด ๆนะคะ กดไปที่รูปคลายล็อกนะคะสามครั้งแบบนี้นะคะ สั่งได้ทั้งเปิดและปิดได้เลยค่ะ และขาดไปไม่ได้เลย มีในส่วนของตัว kick sensor หรือว่าระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะนั่นเองตำแหน่งอยู่ฝั่งนี้เลยนะคะ นี่แม่นยำมากๆเลย สั่งได้ทั้งเปิดและปิดได้เลยค่ะ แล้วก็ใช้งานง่ายๆแต่แค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองนะคะ หากท่านใดนะคะที่ใช้รถ Honda BR-V สนใจอยากติดตั้งในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะแบบนี้สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยที่ร้าน JSPRO นะคะ ยินดีให้บริการทุกท่านเลย เดี๋ยวขออนุญาตปิดกันให้ดูอีกครั้งนะคะ